โอ้
ไปครับ
น้ำเฮก็มันได้น้ำ
รอสักครู่นะครับมีแน่ผมว่า รอแป๊บนึง เรียบร้อยครับเห็นไหมครับบอกว่ามีแน่
อ่า โอ้เป็นโมโหดไปแล้วฮะ ฮะ
ให้รอหน่อย นะครับ
สองเดียวนะครับคุณ
โอ้ ละละละฝีมือครับเดี๋ยวนี้ฝีมือไม่ตก ถ้าตกนี้ก็ได้ปลาครับ
มันโหน เราก็หล่อลูกเดียว
ดูต่อครับ
นี่แล้วก็ผมไฟเดียวไปเลย นี่แต่ว่าเข้าตัว นี่ นี่แก
โอ้มาอีกแล้วครับหย่อนกินเลย
ฮัน ฮัน ฮันเห็นว่าน้ำตัวแล้วฮัน
นะครับ
โอ้
หย่อนเป็นกินครับหย่อนเป็นกินครับ
นี่ลำเหลือเฮ้ย
หย่อนเป็นกินนะครับ
นะเออ
อ๋อเห็นไหมว่าเซ็ตก็ได้ดอก
อ่ะเสร็จหมดก็ได้ครับผมแมนแมนครับลุยต่อลุยต่อ
ไปครับ รอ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  เรียบร้อยครับมาแล้วหย่อนกินเลยเห็นไหมก็บอกแล้ว
อ่า เอาหมอ เอาหมอครับผมที่เดียวยังไม่ได้ไงแล้วครับ
นี่ มีตัวนะครับนี่ไม่นาน
วันนี้รับ ที่เดียวยังไม่ได้ไงครับสองคนเตรียมหมด
เห็นไหมครับ อืมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
หมดสองคนละ ยอดหลัง
สุดยอดสุดยอด
เอาหวังไว้ก่อนนะครับว่ามันจะมีป่าหน้าก่อนนะครับ
นี่ไปครับ
มาพายขึ้นมาเลยคะแนนเลยครับผมคิดคะแนน
ดูนะครับ
ยอดครับเลย
ดูนะดูดีๆนะ ผมมั่นใจว่ามีครับตรงนี้ มั่นใจนะครับว่ามีนะครับรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วบอกแล้วว่ามี
เดี๋ยวหมดหวดไปแล้วพี่น้อง
เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม บอกแล้วมั่นใจว่ามีตัวสวยๆเลย เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่เล็กนะนี่
สั่งไหวไม่รู้ครับผม
อ่ะไปครับผม เรียบร้อยครับมาแล้วเห็นไหมน้ำแรงๆเห็นไหมครับ
อ่าน
น้ำยิ่งกว่าอะไรอีกโอ้ยแรงมาก
หวดไปแล้วครับ
นี่ครับ ฝีมือครับฝีมือเขาเรียก นี่ น้ำแรงไม่กลัวครับกลัวไม่มีปลา <laughs> อ่าดูต่อครับ ไปครับไป เรียบร้อยครับเห็นไหมครับ น้ำแรงๆนะครับนี่สนุกตกแบบนี้ตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นตกแบบนี้ อืม ไปครับผม เรียบร้อยตัวสวยเห็นไหมครับมันบอกแล้วน้ำแรงๆ ใส่โบโบ เห็นไหมครับโอ้โห เออ อีกา
เออ
เอออย่าหลุดเด้อ นี่ต้องพูดดังๆครับพูดแข่งกับน้ำน้ำเสียงดัง อีม่วนขนาด
เล่นเลย